ครับสวัสดีครับพบกับเกษตรรักปลูกอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเกษตรรักปลูกครับจะพา มาทำการเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับเก็บเมล็ดพันธุ์ของ กระเจี๊ยบเขียวนะครับ ที่ทำการปลูกในกระถางนะครับ พอดีไม่ได้ทานผลสดผล อ่อนนะครับก็เลยปล่อยให้แก่แล้วก็จะมาเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับ ก็จะเก็บฝักแก่ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเมล็ดข้างในนะครับ นี่ครับเมล็ดก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาตัด ลูกที่เหลือนะครับ ก็ได้ประมาณ 1 2 3 4 5 6 ได้ 6 ถึง 7 ลูกอยู่นะครับ ส่วนลูกที่ยังไม่แก่ก็จะเก็บไว้ เอาไว้รอบหน้านะครับให้เขาแก่เต็มที่นะครับ นี่ครับคือที่ผมเก็บไว้นะครับก็จะมี เมล็ดพันธุ์ แมงลักแล้วก็ ผักเสี้ยนนะครับ แล้วก็จะเก็บ กระเจี๊ยบเขียวไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนลูกที่เหลือนะครับก็จะปล่อยให้แก่ครับแล้วก็จะเก็บ เมล็ดต่อไปนะครับ นี่นะครับก็คือเมล็ดที่เก็บไว้นะครับก็จะมีฟักทองนะครับ ใส่ถุงแยกไว้นะครับ แล้วก็จะมี กระเพรานะครับอีกอย่างหนึ่ง กระเพรา แล้วก็ อันนี้แมงลักนะครับ แมงลักก็เก็บไว้นะครับ ก็จะเก็บ กระเจี๊ยบเขียวนะครับไว้อีกซองหนึ่งนะครับ นี่ครับก็คือผลแก่นะครับที่ ได้ตัดมาจากต้นนะครับ เดี๋ยวจะมาทำการแกะเมล็ดออกนะครับ แกะครับแล้วก็ บิดออกมานะครับแล้วก็เขี่ยเมล็ดออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าผลแก่ มากๆนะครับก็จะ แกะง่ายนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องเก็บเมล็ดพันธุ์ให้ฟังนะครับ ก็แต่ก่อนนะครับ คุณแม่ของเกษตรรักปลูกนะครับ ท่านก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ พวก แตงกวาพวกถั่วฝักยาวนะครับแล้วก็ข้าวโพดนะครับ เก็บไว้ ช่วง ที่ผลเขาแก่นะครับลูกแก่ นี่นะครับก็แกะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เมล็ด พันธุ์ประมาณนี้นะครับ ก็จะเก็บไว้ปลูกต่อไปนะครับ ปลูกในช่วง หน้านานะครับ หน้านาลงนานะครับทำนา ก็จะปลูกช่วงนั้นแหละครับ ผมก็ ช่วงที่เก็บเมล็ดไว้ตากแห้งไว้นะครับ เอาไว้ห้อยไว้ตามบ้านครับ ผมก็จะไป สำรวจดูประจำนะครับ ดูว่า มีเมล็ดพันธุ์อะไรบ้างนะครับ เพราะว่า เป็นการวางแผนนะครับ วางแผนคือว่าช่วงหน้านา จะได้รู้ว่า ในปีนี้เราจะมี เมล็ดพันธุ์อะไรนะครับ ที่ มีแตงกวาหรือว่ามีถั่ว มีข้าวโพด มีอะไรไว้ทานนะครับ เพราะว่า ถ้าถึงช่วงที่ ออกลูก พวกแตงกวาออกลูกนะครับ ช่วงเลิกเรียนนะครับ แต่ก่อนก็เลิกเรียนมา เราก็จะไปหาพวก ไปกินตาม ไปดูตามค้างถั่ว ค้างแตงนะครับ ว่าจะ มีอะไรไว้กินบ้างนะครับ ช่วงเลิกเรียนนะครับ หรือว่าช่วงวันหยุดนะครับ ก็ เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของ เกษตรกรบ้านเรานะครับ คือว่าเราไม่ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับ เราเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกเองนะครับ เหมือนกับที่ช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็มีเรื่อง CP TPP ประมาณนี้ครับ เรื่อง เหมือนอาจารย์โจรจันไดนะครับ ที่พูดไว้นะครับ เรื่อง มรดกชีวิต ชิ้นสุดท้ายนะครับ ที่เราจะต้องรักษาดูแลไว้นะครับ เมล็ดพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธุ์ก็เป็น ของทุกคนนะครับ ไม่ควรจะมีใครที่เป็นเจ้าของ ครอบครองนะครับ ทุกคนสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ ไว้ปลูกเองนะครับ เป็นมรดกของปู่ย่าตายายนะครับ เขา ท่านเก็บ เมล็ดพันธุ์ไว้ให้เรานะครับ เราก็ มีสิทธิ์ที่จะ นำมาปลูกนะครับ ไม่ควรจะมีใครเป็นเจ้าของนะครับ คือว่ามันเป็นการลดต้นทุนอย่างหนึ่งนะครับ ของเกษตรกรนะครับ คือว่าเราจะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกในปีถัดไปนะครับ เก็บเมล็ดพันธุ์ที่ดีนะครับ เพื่อว่าเป็นการลดต้นทุนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อทุกอย่างนะครับ ทั้งปุ๋ยทั้ง เมล็ดพันธุ์ทั้ง ค่าไถค่าหว่านพวก ทำนานะครับ ต้นทุนมันก็จะสูงนะครับ เกษตรกรก็จะอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรา คือว่าก็ไม่เห็นด้วยนะครับ เกี่ยวกับการผูกขาดเรื่อง เมล็ดพันธุ์นะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้กฎหมายตัวนี้ถึงไหนบ้างแล้วนะครับ ครับเมล็ดพันธุ์พวกนี้ก็จะเก็บไว้ปลูกในรอบต่อไปนะครับ ก็ สามารถเอา แจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านให้กับญาติพี่น้องได้นะครับ ก็ช่วยทุกคนนะครับว่าเนี่ยเรามีเมล็ดพันธุ์เราไม่ต้องซื้อนะครับ ก็ลด รายจ่ายของครอบครัวได้นะครับ แล้วก็เราจะมีผักไว้ทานเองนะครับเราก็ไม่ได้ซื้อผักก็ ประหยัดไปอีกทางหนึ่งนะครับ ก็ช่วยกันนะครับ ทุกวันนี้ก็แต่ละครอบครัวนะครับ ก็มีภาระหนี้สินเยอะอยู่แล้วนะครับ เราก็มาประหยัดเรื่อง การปลูกผักประหยัดค่าใช้จ่ายทางนี้นะครับ จะได้ ลดภาระทางครอบครัวนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ